สบายดีพี่น้อง สบายดีสุผู้สุคน ได้รับภารกิจเร่งด่วนอีกแล้ว จะแม่นซาด สิฝากมาให้ตั้งแต่เวียงแต่เว็นพู้นก็บ่ฝาก เฮ้ย เฮ็ดหยังดำ ไวๆ แน่ ไวๆ โอ้ย หลวงพี่นี่แหละ เอาหลวงพี่นี่แหละซั่น หลวงพี่ หลวงพี่ทางกรุงเทพฯ พู้นแหละพี่น้องจ๋า ฝากเงินมา ไปไสสู บ่ดำ เฮือนมึงน่ะมีผ้าห่มหลายอยู่
ก็มีอยู่นะ
หากบ่พอกัน ฮ้อน อันเด็กน้อยนะ ฮ้องไห้นอนหนาวอยู่มื้อคืนนี่ ไห้กันสนั่น มันหนาวบ่ ฮะ
แม่นแล้ว
เออ ว่าซั่น ขึ้นโลดพู้น ไปขึ้นข้างพู้น เฮ้ย โพดโพ เฮ้ย เออ ขึ้นโลด ใช่ปะ กดละ
กดละ
บ่มีผ้าห่ม เออ มีผ้าห่มแต่มันบ่คู่กัน บ่ดำ อากาศมันหนาวแฮง โอ้ย จะแม่นหลวงพี่เด้ โอ้ย แต่เวียงแต่เว็นก็บ่ได้ ฟัง อย่าลืมเด้อ ค่าเดินทางเด้อ เอา <laughs> พาบักดำซิ่งวันนี้ แต่แท้ๆ หลวงพี่ลาวแชทมาถามว่าอยู่เฮือนบักดำบ่มีผ้าห่มบ่ลาวว่า หันไปหามึงพู้น บอกหลวงพี่ดู หลวงลุงนะ แม่นแล้วครับหลวงลุง
แม่นแล้วครับ
หลวงลุง
หลวงลุง
เออ ว่ายังแต่บ่มีผ้าห่ม ข้าวก็แทบสิบ่มีสิกินแต่ละปีเนี่ย เงินก็ โอ้ย บ่มีใช้ดอก เอาตรงๆ แต่ว่ามีเงินเขาก็ เอ้ย มีเงินเขาก็นะ แต่ว่าอันการใช้จ่ายในครอบครัวนั้นมันบ่ทั่วถึง มันบ่เพียงพอ คนพันหลาย เจ็ดชีวิต ในใส่ลูกก็ห้าคน มีแต่พวกกำลังกิน มีแต่บักเถิกทั้งนั้นเลย บาดนี้ เงินก็ไปยืม ไปยืมกินเขา มื้อนั้นก็อีแม่ว่าผู้ใดก็มาเอาหนี้นะ <coughs> มาเก็บหนี้ในเฮือนน่ะ
ไปเลี้ยง
เออ กูว่าเอาติดหนี้ฮะ กูว่า
ติดหนี้ค่าปุ๋ย
ค่าปุ๋ย ก็คือข้าวแหละ นาหลายก็จริง แต่ว่าหนี้หลาย หนี้หลายบ่แม่นเขากินเขาเที่ยวนะพี่น้อง บ่แม่นเขากินเขาเล่นได้ บ่แม่น บ่แม่น แต่ว่าจุนเจือครอบครัวแล้วมันบ่เพียงบ่พอ มื้อคืนนี่ชะนีป่าไป มื้อคืนนี่ไปเห็นซะน้าสาวน่ะ ว่าลูกลาวน่ะไห้สนั่นอยู่ มันหนาวว่าซั่น ผ้าห่มกาบางๆ ซะ เออ บางๆ ซะว่าซั่น นี่สินี่ป้าว่า ป้าตู่เด้ ป้าตู่มึงได้เว้าสู่กูฟัง เอาออกใกล้ๆ หน้า เออ หันมาทางหน้า เออ ป้าตู่เว้าสู่กูฟังแหละ ลาวว่า สูไปถ่ายคลิปนะ สูคือบ่ไปถ่ายแหน่เทิงเฮือนมันน่ะ ในเฮือนมันน่ะเป็นแนวใด จักแล้วว่าไปแต่ละเทื่อบ่ได้เข้าไปเบิ่ง หากว่าอีตู่ว่า ผ้าห่มก็บ่มีว่าซั่น ลูกน่ะนอนหนาวไห้สนั่น กูก็ได้ยินอยู่เสียงไห้เมื่อคืนนี่นะ <laughs> กูหากบ่ฮู้ว่ามันไห้ย้อนมันหนาวเนาะ มัวแต่อันกะซ่างมัน มาทางหลังมึง <coughs> กูหากบ่ฮู้ว่ามันไห้ย้อนหนาว เออ กูก็เฮ็ดน้ำข้าวปุ้นกันเสยอยู่เนาะ กูเงียงๆ ขึ้น หลวงพี่ก็เลยโทรมา เพิ่นฝากเงินมา 5,000 เฮ้ย 5,000 โอ้ย เอาไป โอ้ย หลงสนละ 1,500 ฝากมา 1,500 ไปซื้อผ้าห่มเดี๋ยวนี้ว่าซั่น แล้วเบิ่งจะ 4 โมงแล้ว เบิ่งดู 4 โมงเຄິ່ง ตลาดเขาสิบ่ปิดแล้วบ่ มันนอนแล้วบ่จัก คนขายก็เบิ่งสิไปปลุกเอา โพดโพ ตลาดปิด 5 โมงเขาก็ปิดเลยนี่ เบิ่งมันสิไปทันอยู่บ่หรือจั่งใด จัดให้ สั่งมาก็จัดไปสิ ไปเดี๋ยวนี้ว่าซั่น จำใจฉันต้องไป ฉันเหยียบ
เด็กก็จะมาเกะเอาองค์นั้นนี่ไป
มื้อแลงนะ เอาในนี่บ่ไปงาน ขอบคุณหลวงพี่ด้วยครับเด้อ ที่เป็นห่วงลูกหลาน ขอบคุณหลายๆ ครับ เทื่อหน้านะ แต่เช้าเด้อครับเด้อ คันสิโอนเงินมานะ เฮ้ย โพดโพ ปิดไปดำ กูสิเรียบ กูสิเรียบเหยียบนี่ โอ้ย พี่น้องเอ้ย เหยียบรถจนว่ากั้นตดไว้ ปวดตดก็จะบ่ได้ตด กั้นไว้ เหยียบ 100 แล้วนี่ บ่ฮอด 100 ดอก
มัน 50-60
50-60 หลวงพี่ ขอบคุณหลวงพี่เด้อ ซาบซึ้งน้ำใจหลวงพี่อีหลี หลวงพี่ทำลายจิตใจหนู โอ้ย หมา โอ้ย เบิ่ง
โอ้ย หมามันลัดทาง
หมาลัดทาง หลวงพี่อะ ไม่เห็นใจหนูเลย หนูนะ อุตส่าห์ว่ามื้ออื่นมันจังสิขึ้นมา ก็มาสั่งหนูว่าไปเดี๋ยวนี้พะนะ หนูก็จำเป็นต้องไป จักสิทันฮ้านหรือบ่ จักว่าฮ้านปิดแล้วบ่จัก ลุ้นนำกันพี่น้อง ทันบ่ทัน กั้นตดไปอยู่ดีนี่นะ ปวดตดปวดขี้ก็บ่ได้ตดอีกขี้แหละ เออ โพดโพ เฮ้ย ปิดไป ส่ำนั้น นี่ หลวงพี่กดดันหนู หนูเหยียบรถจังหวะ โอ้ โพดโพ ຫາຊື້ຜ້າຫົ່ມ. ຮະ?
ໜັງໄກ່.
ເອີ ຜ້າຫົ່ມໂຕໆນະ. ເອົ້າ ເຈົ້າຄືບໍ່ເອີ້ນດັງໆແດ່? ເອີ ມຶງແນມເຫັນ.
ແນມເຫັນເພິ່ນຢູ່.
ຜືນເທົ່າໃດບໍ?
ອັນໂຕນ້ອຍໂຕກາງ. ໂຕນ້ອຍຫຼືໂຕກາງ? ໂຕກາງ 206 ໂຕນ້ອຍ 204.
ໂຕກາງເທົ່າໃດເກາະ?
260.
ບໍ່ມີໂຕໃຫຍ່ຕິ?
ມັນກະສ່ຳໃຫຍ່ແລ້ວນີ້ຫະ.
ໂຕກາງນະ ອັນນັ້ນນະ.
ເອີ ມັນກາງ ມັນຈະສ່ຳສາມຄົນ.
ເອົາໂຕກາງແຫຼະ. ໂອ້ຍ
ຈັກຜືນ
ມັນສາດເດ້.
ຈັກຜືນ?
ຜືນໜຶ່ງເທົ່າໃດເກາະ?
ໃຫ້ເຈົ້າ 260 ກໍໄດ້.
260 250 ກໍບໍ່ໄດ້ຕິ?
205 ບໍ່ໄດ້ ນີ້ມັນມີນະ. ຈັກຜືນ?
หลวงพี่ หลวงพี่ หลวงพี่กดดันหนู ใช่ปะ 206 โอ้ 260 เนาะ
ເອົາຕົວນ້ອຍອອກກ່ອນ.
คูณ 7 ເອົາເຈັດຜືນ ໃຫ້ມັນຄົບກັນໂລດ.
ເຈັດຜືນບໍ່?
ສອໄດ້ โอนมาใหม่เด้อหลวงพี่เด้อ
ນີ້
260 คูณไปสิ เจ็ด
ຕົວນ້ອຍເຂົາເອົານຳແດ່.
1,820 บาท โอนค่าเดินทางมาโลด ค่ากดดันด้วย
สอง
สอง สี่ หก เจ็ด
ໂອ້ ອັນນີ້ນ້ອຍ ນ້ອຍ ນ້ອຍ
ໂຕໃດ ບໍ່ເອົາເດີ ໂຕນ້ອຍເດີ. ຊິເອົາໄປຫຍັງໂຕນ້ອຍ ນັບມື້ເຂົາຊິໃຫຍ່ ຫຼືວ່າເອົາໂຕນ້ອຍບໍ່ດຳ ເດັກນ້ອຍ.
ໂຕນ້ອຍຈັກຜືນ ສອງຜືນຕິ?
ເອົາໂຕໃດກໍໄດ້.
ເອີ
ລະດັບກູມັນຕ້ອງອະລັງການ.
ຄົນໜຶ່ງສອງຄົນນອນໄດ້ສະບາຍ.
ບໍ່ ດຳເອີຍ ລະດັບກູມັນຕ້ອງອະລັງການ ບໍ່ເອົານ້ອຍນະ ມັນຕ້ອງໃຫຍ່ ມັນຕ້ອງຍິ່ງໃຫຍ່.
ຈັ່ງອຸ່ນ.
ຫຍັບເຂົ້າໄປໃກ້ໆຜ້າຫົ່ມດູ.
ຕົວກາງຍັງເຫຼືອຫ້າຜືນໄດ໋.
ຮະ?
ຕົວກາງເຫຼືອຫ້າຜືນ.
ຕົວກາງເຫຼືອຫ້າຜືນ.
ຕົວນອນນີ້ເອົາເຈົ້າສອງຜືນເນາະ.
ເອີ ຈັດມາ. ໂພດໂພ.
ມັດບໍ່ຫຼືບໍ່ມັດ? ມັດ
ບໍ່ຕ້ອງມັດດອກ ຫິ້ວໄປຂຶ້ນລົດໃຫ້ຂ້ອຍໂລດ.
ເອີ ໄດ້ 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 ເບິ່ງໃຫ້ຈົດໄລ່ໄວ້ກ່ອນ.
ເບິ່ງຊິໄລ່ໄວ້ໃຫ້ກ່ອນ.
ໃຫຍ່ແດ່ ເຂົ້າຈັບໄດ້ແລ້ວ ໃຫຍ່ແດ່ 260
ມາຊື້ແຕ່ຜ້າຫົ່ມຢ່າງດຽວມື້ນີ້ນະ.
ເນາະ.
260 ຄູນ 5 1,300 ແມ່ນ.
1,300 ບວກໃສ່ຕົວນີ້ 204 ກໍ 408 ເນາະ. ພໍດີ 1,780
240 ຄູນ 2 480 ບວກ 1,300 ບໍ?
ພໍດີ 1,780.
ແມ່ນ 1,780 ບາດ.
ຄູນ 5
ຂອງລາວ
ບວກ 48 ເອີ ແມ່ນແລ້ວ. ແລ້ວໄປຊື້ຫົກນີ້ລູກ ເຈັດຜືນ ຄືກັນນີ້ນຳໄງ ເຫຼືອກາງ ຫ້າຜືນ ຫົກກາງ ເອົາ ເຂົ້າມາ.
ບວກ
ເອົາບວກ ໃສ່ໂຫຼດເຮົາເລີຍ. ເອີ ນີ້ໝູມັນນະ
1,780.
สาม สี่
สุดยอดไหมล่ะ หลวงพี่ คุณน้องหลวงพี่จัดให้แล้ว ไม่ได้ซ่อนะ เอ้า นาทีบีบหัวใจ จะเร่ง ย่านตลาดปิดกะพอแฮง โอ้ย โห โห นี่รอ อุ้ย ดำ มึงเห็นดูเงินนี่ ดำนี่ ดู
เอาเงิน
ใช่ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด
เจ็ด เออ ตัวน้อยสองเลย ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ ตัวกลางห้า
พอดีพัน
1,780
โอเค มึงดูกู เกียบ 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 เกียบ
รถ
เอาเข้าในบ่ดำ เอาเข้าในโลด เดี๋ยวบ่าวสิเปิดประตูก่อน
ไปทางไหนเนาะ
ทางในแล้ว อ้าว ยังบ่ทันลง ได้แล้ว ซ้ำมึงสิตุ้มมึงดำเอ้ย กูย่านมึงฮ้อนอยู่บาดนี้นะ ขอบคุณหลวง ขอบคุณหลวงลุงแล้ว
ขอบคุณหลวงลุงด้วยครับ
ดังๆ
ขอบคุณหลวงลุงด้วยครับ ที่ส่งเงินมาให้ซื้อผ้าห่มตุ้มยามหนาว
หนาวโพดหนาวโพ หนาวจนไห้ฮ้องท้องแตกสนั่นหวั่นไหวอยู่สูนั่น โอ้ย ลิล้อนี่ ไป ยังบ่ได้เมือได้ดำ บัตรเติมเงินกูเบิดปานนี้ ไปหาซื้อบัตรเติมเงินก่อน <laughs> เข้าไปอยู่บ่ตลาดนี่วะ หึ เข้าไป เข้าไปเอาอัน ซื้อปลาแดกก่อน เสร็จสิ้นภารกิจ ย่านตลาดเขาปิดก็พอแฮง เขาปิดตลาดนะ 5 โมงครึ่ง ปกตินะเฮาเหยียบรถมาน่ะประมาณเกือบชั่วโมงบ่ได้จั่งฮอดอะ แต่มื้อนี้เนี่ยประมาณ 20 กว่านาที โพดโพ คุ้มก็พอคุ้ม เต้นอยู่โด่ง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  อย่างกับขี่ม้า บ่แม่นซะขี่รถนะ บึ้ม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 มา เฮ้ย ฉันเหนื่อย เวลาเร่งรีบแบบนี้ โอ๊ย กดดันฉันมาก ฉันหายใจแทบไม่ทั่วท้อง ปวดตดปวดขี้ ฉันก็ต้องกั้นเอาไว้ ทำไมอ่ะ ทำไม ทำไมหลวงพี่ไม่รักฉัน เอา ทำไมต้องมาเร่งฉันด้วย
ป้า รถตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด
ได้มาแล้วพี่น้อง ทางหลังหั่น โอ้ จ่มอยู่สุดขีด จักสิได้บุญหรือได้บาปแหละ สิแม่นสาด สิบ่ให้จ่มจั่งใดเนาะ เจ้าก็สิปิดตลาดแล้ว มาสั่งให้เจ้าซิ่ง อะไรก็ไม่รู้ เจ็ดผืนจบนะ น้องมึงสองคนก็พอดีผืนน้อย ห่มลงไปสู ห่มจนว่าเอาเหื่อไหลสะสะพุ้น มันเป็นจั่งใดแท้ หืม มันคือหนาวแท้
ตุ้มคนละผืน
อ้าว เอาเมือนะ สุจีกออกโลด จากนั้นตุ้มโลด มื้อแลงนั่น กูสั่งให้ตุ้ม ซื้อมาให้ตุ้ม บ่แม่นหนาวสิตายก็พากัน
บ่ตุ้ม
ตุ้มผ้าห่มขาดนั่น เฮ้ย สูนี่ ไม่รู้ฉันจะได้บุญได้บาปแหละ ฉันจ่มอยู่นี่ ห้วย ถ้ามาแต่เช้าฉันสิบ่จ่มจักคำ มันจะไม่จ่มเลยถ้ามาแต่เช้าน่ะ ให้พี่น้องเบิ่งดูดำ สีผ้าห่มนั่น
มีสีทะเลกับสีชมพู
ลงจากรถปุ๊บ เว้ากันดำ ฮ้านใด ฮ้านใด ฮ้านใดเดี๋ยวนี้ ว่าซั่น จักสิเข้าฮ้านใดบ่ฮู้ว่าฮ้านใดเขาขายผ้าห่มหั้นนะ แบบเคยเลาะอยู่แต่บ่ได้สังเกตว่าฮ้านใดเขาขายผ้าห่ม สรุปแล้ว ห่มโตโต โตโตกับโตโตเวียด
โอ้ย เหลือ
โอ้ย กูสูนให้อันนี้ดิ แม่นซาด
งัวมีแต่มะละ
ผ้าห่มโตโตเวียดก็อุ่นอยู่ดอก บ่าวก็ยังห่มผ้าห่มโตโตเวียดคือกัน ห่มคู่มื้อ เมื่อคืนนี่สามผืน มันหนาวแฮง สองคืนแล้วหนาว มื้อแลงนี่ก็สิหนาวอีกนี่ ไห้สนั่นอีกแหละ บ่ไห้ มื้อแลงนี่หยุดไห้ สูเงียบปากเลย มื้อแลงนี่ สูได้ผ้าห่มแล้ว เซาไห้ หืม โพดโพ
ป้า
ป้าที่มึงกะหมุนไปทางหน้าสิ ทางลุ่มสิ ทางลุ่ม เอ้า มึงบ้า ไห้กุ๊กๆ บ่เห็นหยังเลย
ไห้กุ๊กๆ จะบ่เห็นฮอดโลด
ส่ำนี้แหละพี่น้อง ขอบใจหลายๆ เบิดสุผู้สุคนที่ติดตาม โอ้ย คลิป <laughs> ส่ำนี้ เว้าหลาย
เอาออกได้บ่